They're swarming us, sir. Fire at will.
อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอเคเกมของ Command and Conquer Generals นะครับ ในคลิปที่ สิบเอ็ด เนาะอ่า เรายังอยู่กันใน map เดิมนะครับผม แต่ว่าในครั้งนี้จะเหลือแค่ China กับ GLA ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะสุ่มระหว่าง สอง ทีมนี้ ยู เอส เอ ผมเคลียร์แล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็เหลืออีกแค่ สอง คลิปเนาะ เราก็จะได้เข้าสู่โหมดเนื้อเรื่องโหมดภารกิจของเกมนี้กันแล้ว อ่ะโอเค ครั้งนี้จะได้เล่น GLA หรือ China กันก่อน โอเค ไปดูกันเลย GLA เว้ยเฮ้ย รอบนี้ผมได้เล่น GLA ก่อนเนาะ มา มาเลย
I'm hungry.
หิวจุงเบย อังกฤษ
If that is what you want.
หนึ่งคนพอไหมเนี่ย ผมไม่อยากซื้อเยอะเลยอะงก เนอะ รู้สึกงกมากๆตอนนี้ เพื่อเรามี China ข้างบนแล้วก็ China ข้างล่าง
I will work.
เอา อ๋อ GLA อยู่ข้างล่างใช่ไหม
I'm just a peasant. I will do what I must.
อ่ะ ช่วยๆกันสร้างหน่อยเนอะ เร่งมือกันหน่อย ขออีกคนสิ ผมจะเอามาตั้งข้างหน้าเนี่ย ขออีกคนนึง อันนี้ก็คือไม่มีโรง ไฟฟ้านะมันก็เลยแบบว่า
I will work. Construction Cannot we live in peace?
มัน ก็เลยทดแทนด้วยกัน
I am finished. I'm hungry.
ไอ้นี่ไง เสียเวลาในการสร้างค่อนข้างเยอะ
Oh, okay, okay, I will work.
อืม โอเค
Do not hurt me.
ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือ เปล่านะแต่ผมคิดว่ามันจะสร้างสร้างช้ากว่าชาติอื่นอ่ะ
I will go. I will work. I will obey.
อืม ผมคิดว่า งั้นอ่ะ
I will try to hurry. I'm just a peasant.
เอาอะไรก่อนดี เอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าไหม
I will work. That building cannot fit there.
ยิงปืนกล แตกแตกแตก เนี่ย ถ้าเกิดเป็นชาติอื่นอ่ะป่านนี้แม่งสร้างเสร็จสร้างเสร็จนานละแหมก็ทำไงได้แหละ ก็อันนั้นเป็น
I will work.
อันนั้นเป็นรถไถ แต่อันนี้มันเป็นไอ้นี่ไง เป็นคน คนงาน อ่ะ ห้าคน น่าจะพอนะ
I will work.
ช่วยกัน ช่วยช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะ ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บ เสร็จยังวะรีบๆมา
I'm hungry. That was a lot of work.
อ่ะวิ่งกลับมา
Change your mind often.
ฝั่งนี้สามคนพอ เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนด้วย เออ ผมจะ ผม
Our work is complete.
ผมไม่ใจร้าย
I will obey. Construction has been completed.
โอเค ตรงนี้ก็แคมป์จรวดไป
I will try to hurry. I will work.
แน่นอน Scorpion สอง Quad หนึ่ง step เดิมของผมเลย
Yes. What do you want with me?
พาเลทคงยังไม่ได้สร้าง โอ้โห ตังหมดแล้ว แป๊บเดียวตังหมดแล้ว
I will work.
แล้วมองไม่เห็นเลยเรดาร์ไม่มีเนี่ย
Scorpion, ready to sting. I will do my best.
I'm hungry.
อ่ะ ช่วงนี้ก็ต้องเก็บตังค์ไปก่อน ยังทำอะไรไม่ได้นะ ต้องมี unit ก่อน เดี๋ยวค่อย ต้อง เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง
Scorpion, ready to sting.
ขอมี unit ไว้สู้ก่อน
Our will is strong.
ไม่งั้นเอาไม่อยู่
Our land must be preserved.
เนี่ยซื้อ Quad นานมากเลยอะ
I'm just a peasant.
รู้สึกได้เลย โอ้ สองพันห้าร้อยเลยเหรอวะ โรงผลิตรถของ GLA เนี่ย ผมก็เพิ่งสังเกต
If that is what you want.
นะเนี่ย โอ้นาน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 เลยทีนี้นานนานเลย
I will obey.
Puncture the next thing that moves.
Building construction has been completed.
อ่ะขออีกแคมป์หนึ่ง
I will do what I must.
พอละ แนวป้องกัน
Light tank of the G L A.
จีแอลเอ แค่นี้พอละ
Very well. Scorpion tank.
โอเคเคลื่อน พลเข้ามา
No lack of courage.
อัปเกรดได้ยังวะโอ้ตั้งคันหนึ่งเลยเหรออ่ะขอ Scorpion ขอ Scorpion เพิ่มก่อนแล้วกันอืมสองคันเดี๋ยวซื้อ Quad อีกคันหนึ่งก็คือ เซตหนึ่งอะ
Light tank of the G L A.
เซตหนึ่งเนาะเรดาร์เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้หวังว่าเพื่อนคงไม่ตายหาไปก่อนนะ
Scorpion, ready to sting.
ถ้าอย่างนั้นละแย่เลย
No lack of courage.
ผมได้ยินเสียงมันยิงกันละ
I am finished with the building.
อยู่ตรงไหนวะนี่ไงตรงกลางนี่เลยตรง กลางนี่เลย
Scorpion, ready to sting. I will do
Okay, okay, I will
มามามารีบเข้ามา
my best.
work.
I will do this.
มันอัปเกรดเร็วปะวะก็ระดับปานกลางเนาะไม่ช้าไม่เร็วเกินไป
Cannot we live in peace?
Our will is strong.
รีบมา รีบเคลื่อนพลมานี่นี่สีโอ้ทั้งกองนี่เลยเหรอ
I will do this. As you request.
That was a lot of work.
โอ้ตาย
Do not hurt me.
ทั้งกองเลยเหรอวะยิงมันปึ๊บปึ๊บ
It will
A warrior
ยิงมันปึ๊บปึ๊บ
take care of.
has fallen.
Yes, I understand.
อ้าวเฮ้ยต้องต้องให้ก๊อตเก็บ
Scorpion, I will do my best.
Quad cannon. I do not have patience.
ต้องให้ก๊อตเก็บ
Scorpion rocket in our will
ชึกชึกเอาแล้ววะ
Yes, yes.
is strong.
ถอยมาก่อนถอยมา ก่อน
Light tank of the G L A.
มาอยู่ ใน
I will do this.
แนวตั้งรับก่อน
I can. Yes, I understand.
ไม่งั้นสู้ไม่ไหวหรอกเออ
Fast as I can.
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป
We are the
สู้ไหวเปล่าไม่รู้เนี่ย
A warrior has fallen.
ขอ Scorpion ด่วนๆเลยครับพี่น้องครับแม่
Our will is strong.
งตายหาหมดแล้วเนี่ย
Light tank of the G L A. They must die.
เออ
I do not have patience for this.
หมุนเหลือสองคันน่ะ
What? They are brittle.
มันบุกมากันโหดจังวะ
Start machinery.
ลุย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 อ่ะถอยก่อนเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Going.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งลุยมันจรวดไม่ยิงสักที
Yes, yes.
วะ
Well done, General.
Don't push me.
You have reached a higher rank.
Huh? Yes, yes.
เอาละยิงรัวใส่มันเอ อ
It's mine.
เก็บตังค์มา
I'll take it.
เก็บตังค์มากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
Don't push me. I do not have patience for this.
โอ้ยเกือบแย่
Scorpion tank.
อ่ะขอลดเรดาร์หน่อยสิกดไม่ติดอีกอืมแล้วตรงนี้ก๊อตสองคัน
I'm hungry.
โอ้ว่าจะซื้อพาเลทลืมเลยเก็บตังค์อีกอีกแป๊บนึงอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว
Huh?
ฮะ
Quad cannon.
หาอะไรล่ะ อ่ะเข้าไป
Our will is strong.
ซ่อมก่อน มันซ่อมเร็วป่าวะ อ๋ออีกแป๊บนึงอีก
Light tank of the G L A.
แป๊บนึงโทษทีหนึ่งสองปึ๊บโอเค
Huh? Yes, yes.
มาแล้วเรามองเห็นแล้วเราไม่เราไม่เราไม่ตาบอดแล้วอ่ะขอ
What station you need, General? What?
Scorpion อีกคันนึงแล้ว ก็พาเลทอ่ะต้องมีแล้วนะ
Do not hurt me.
Huh?
เอาไว้ข้างหน้า ดีกว่าไหม
Cannot we live in peace?
เพราะมันใส่ทนได้ไง
This hammer is
โอ้ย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 มีมีมี มีใช้หน้ามี
I do not have patience for this.
ใช้หน้าด้วยใช้หน้านี่ถือเป็นตัวตัวโหดเลยนะเนี่ย
Begin stitching. Start the
ลุยอ่ะ เข้าไป
Scorpion tank.
Huh? Don't get on my bad side.
เข้าไปซ่อม ก่อนไป <coughs> โอ้ยขออภัยนะเจ็บคอมากวันนี้
Quad cannon. Don't push me.
โอ้จะเก็บ นะเอาตังค์
Our will is strong.
ก็ได้วะ
It is good.
ทันปะเนี่ยเก็บทันไหม
As you request.
ปึ๊บ
As you request.
ปึ๊บ
It is good.
อ่าได้ ยศด้วยโอเคก็ยังดี ขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม เพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีก
Four on the floor.
อ่าเราเริ่มมีเยอะแล้วเนาะ ตอนนี้ใครเข้ามาก็โดน
Scorpion, ready to sting.
ศัตรูโอ้ข้างบนไชน่าเจอไชน่า
Scorpion, ready to sting.
ข้างล่าง GLA เจอ ยู เอส เอ แล้วตรงกลางล่ะ ตรงกลางคือใครวะ
Huh?
แต่ถ้าให้เดานะ ผมว่า ยู เอสเอ
Scorpion, ready to sting.
เหมือนกันตรงกลางนะ เชื่อผมไหม น่าจะใช่นะเพราะเมื่อกี้ผมเห็นสีแดงใช่ไหมไอ้สีแดง แน่ๆเลย
I'll puncture the next thing that moves.
อ่ะก็ยังดีรถก็คือ
Light tank of the G L A.
เล่น GLA เนี่ยรถถังสกอร์เปียนเนี่ยมัน ซื้อ
Very well.
ค่อนข้างเร็วเนาะ
Don't get on my bad side.
Our will is strong.
โอ้ ยู เอส เอ แม่งบุกหนักมากอะ
Huh? Going.
แล้วเรายังแทบไม่ได้อัปเกรดตรงนี้นั่นอะไรเลยอะสักอย่างเดียว เอาเร็วๆหน่อยรีบรีบสร้างหน่อยเราลอยพาเลทอยู่นะ
I'm hungry.
เอา black market ขึ้นมาก่อนเลย
The best I can.
ฟึบฟึบฟึบ
Don't get on my bad side.
เอาละเคลื่อนพล มาเรือมาช่วยข้างล่างหน่อย
Don't get on my bad side. I do not have patience for this.
มาช่วยเพื่อนก่อนมาช่วยเพื่อนก่อน
Quad cannon. Huh?
ช่วยเพื่อน ก่อนยิงก็ไป
I do not have patience for this. Stop them dead in their tracks.
ยิง จรวดใส่มันพืบนั่นแหละ นี่แรงแรงเราแรง
Give me that. I'll get there.
เราได้ความแรงมาแล้วพืบพืบ
I'll get there. I do not have patience for this.
ลุย
Upgrade complete.
I do not have patience for this.
อัปเกรด complete ออก capture building ไม่มีอะไรเนาะ
Punch it. Yes, yes.
ตุ้มตุ้มตุ้ม
Punch it.
บึ้มบึ้มบึ้มเอ อมาสิมา
Stop them dead in their tracks.
มาสิมา เข้ามาสิมา
Don't push me. Yes, yes.
Well done, General.
โอ้สีฟ้าด้วยเห
Punch it.
You have reached a higher rank.
รอ
A
Quad cannon.
เริ่ม
warrior has fallen.
They are
แม่งเริ่มเล่นลุมแล้วนะเว้ย
Don't push me. Don't push me.
โอ้เยอะจริงอะไรจริงเออมามาแน่จริงเข้า
Go.
มาเออเราไม่กลัวแล้วตอนนี้
Stop them dead in their tracks.
ขอ toxin shell ก่อนเนาะ
Four on the floor.
อัปเกรดให้สกอร์เปียนดีกว่า
Don't push me. Punch it.
ที่เหลือค่อยว่ากันเออโอเคไอ้พวกนี้ขึ้นเนินมา
Go. I'll get there. I'll get there.
ลุยเข้าไปปึ๊บปึ๊บอ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเอาตัวเน่าๆมาซ่อมก่อน
Going. Don't push me.
นี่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 เมื่อศัตรูตายเราจะได้ตังค์ นี่แหละถือเป็นสิ่ง สำคัญเอ้ย
Quad cannon.
โหมาเลยมากันเร็วจังวะ
Start the machinery. I do not have patience for this.
เอายิงเข้าไป ยิงตุ้ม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 อ่าแล้ว ทีนี้
I'll get there. What?
ขอหน่วยกล้าตายมาเก็บกล่องหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ
Toxin shells upgrade complete.
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ toxin shell เรียบร้อยเนอะ
I do not have patience for this.
Light tank of the G L A.
ไปซ่อมก่อนไป
Our will is strong.
เข้าไปซ่อมก่อนไป
Light tank of the G L A.
What?
มีตัวไหนเน่าๆอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ เฮ้ยถ้างั้นผมก็ซื้อ Scud Storm ได้แล้วสิตังค์เยอะแล้วนี่เฮ้อ
Yes. Finished with the build. Are there not better tools?
แจมแมว เอาอะไรก่อนดีอะ buggy buggy
I'm hungry.
ว่าข้างล่างกองนี้เพื่อนมาแย่งแล้วว่าอ่ะถือว่าให้เพื่อน ไปแล้วกันนะเพราะว่า
Don't get on my bad side.
เราช้าเองไม่เป็นไรเฮ้ย
Quad cannon. Yes, yes.
อะไรอย่ายุ่ง
Start the machine.
ยิงใส่มันเออ เอาเราเราได้
Stop them dead in their tracks.
Toxin Shell ก็ถือว่า
Break and shut.
แรงขึ้นแล้วตอนนี้
Well done, General. You have reached a higher rank.
Break and shut.
A warrior has fallen.
ยิงใส่มอนยิงใส่มอนยิง สารพิษใส่มอน
Them dead in their tracks. Start the machine.
เอาให้ตายเอาให้ตาย
Punch it.
ทำไมมัน เหมือนมันไม่ยิง
Stop them dead in their tracks.
อัตโนมัติอ้าวช่างหัวมันเถอะ
Yes, yes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 มายิงใส่
Our land is being attacked!
อย่ามายิงใส่แคมป์เรา อ่ะเอาตัวเน่าๆไปซ่อมก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งไม่ใช่หนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดให้
Scorpion tank.
buggy สุดยอด
Four on the floor.
ความเกรียนเลย เนี่ยของรถเนี่ย
Yes, yes.
Scorpion, ready to sting.
What? Don't push me.
อ่ารู้สึกดี มาก
Quad cannon.
I will do my best.
ตอนนี้เหลืออัปเกรดอีกสองสาม อย่างเนาะเฮ้ยมาช่วย
Don't get on my bad side.
ตรงนี้หน่อยยิงมัน
Don't push me.
แม่งพร้อมใจกันยิงจรวดเกินไป
Scorpion, ready to sting.
ไม่เก็บไปยิงตัวหลังบ้างเลยอ่ะเป็นไงบ้างอ้าวผมยังเผลอซื้อกวอดออกมาอีกแล้วเนี่ยอ่ะไม่เป็นไร อ่ะ
Scorpion, ready to sting.
นี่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 จัดจัดเพิ่มอีกเอาเพิ่มอีกผมชอบเยอะๆชอบแบบเยอะๆ Marauder ก็ก็ดีนะผมส่วนตัวผมคิดว่า Marauder สักกี่คันดีอะผมยังไม่ได้อัปเกรด
Scorpion, ready to sting.
เลยอะ เอาหรือไม่เอาดีเอาช่างมันก่อนขอกระสุนหรือจรวดดีก่อนอ่ะเดี๋ยวขออัปเกรดอันนี้ก่อนเออเปิดโลกเปิดโลกหน่อยมองไม่เห็นเลยศัตรูอะ
I will obey.
ไม่รู้ศัตรูสบายดีกันหรือเปล่า
Let's kick up some dirt.
This hammer is heavy.
อ่าขอ black market เพิ่มหน่อยอ่า Scud Storm เราจะใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเสร็จยังวะเสร็จแล้วใช่ไหม ทัพนี้
Light tank of the G L A.
ออกมาข้างนอก
I am finished with the building.
Expanding service area.
buggy ขอสองคันอะ
Yes.
อยากได้สองคันอะ
All right, let's go.
อย่าหันไปหัน มาสิเอออยู่แค่นี้เองเอาลุย
Scorpion tank. Yes, it's good.
Start the machine.
โอ้จะตายไหมคันหน้าเนี่ย
A warrior has fallen.
โอ้เรียบร้อย
I do not have patience.
ไม่รอดมันอยู่ไอ้นี่เกิน ไป
I'll get there.
มันไอ้นี่ ไง
Four on the floor.
อยู่ด้านหน้า เกินไปแนวหน้ามากเกินไป
I'll get there. I do not have patience for this.
No lack of courage.
อ่าตอนนี้รถเราเยอะแล้วเนาะเพราะว่า
Huh?
unit ของ จีแอล
Don't push me.
เอราคาค่อนข้างถูกนี่ถือเป็นข้อดีเลยแหละอ่าขอ buggy อีกเยอะๆชอบเยอะๆเออผมได้อันนี้แล้วใช่ไหมเปิดโลก
G L A Radar Services.
โอเคเปิดโลกหน่อยปิ้งนั่นไงผมว่าแล้วมันต้องเป็นไอ้นี่จริงๆด้วยอุ้ย
Don't get on my bad side.
เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนไหมข้างล่างช่วยเหลือตัวเองก่อนนะแฟบๆไปก่อนช่วยตัวเองไปก่อน
Going.
ข้างบนนี้แม่งแย่แล้วเนี่ยหรือว่าอย่าพึ่งดีว่าเพื่อนมันน่าจะรอด
Yes, yes.
นะ
I'll get there.
ไปกันแค่นี้เออเนี่ยคนจะโหลดยิงฟึบๆเอาแม่งโดนชนอีก
Huh?
เฮ้ยชักหน้าเป็น ห่วงแล้วเฮ้ย
I'll get there.
เสร็จหรือยังอ่ะขออัปเกรดจรวด
Four on the floor.
ผมต้องรีบจัดการแล้วเนี่ยเอายิงคนจรวดก่อน
Going. Begin stitching.
ยิงคนจรวดก่อน
A warrior has fallen.
ยิงคนจรวดก่อนเออยิงให้แม่งกระเด็นลอยขึ้นฟ้าเลยเออนั่นแหละยิงให้มันเขียวไปหมด
Four on the floor.
เบอร์สอง buggy เบอร์สองไป เราจะไปลุยฐานข้างบนกันละฐานไชน่าเนาะ อ่ะซ่อมแซมตัวเองอัป เกรดให้แล้ว
Do not hurt me. Yes.
Roads? How boring.
Quad cannon.
อืมไอ้ คันนี้ผมขี้เกียจกลับมาซ่อมอ่ะมัน
I will do my best.
Huh?
มันไม่ไกลก็จริงแต่ผมขี้เกียจกลับแล้วอ่ะ
Yes, yes. Going.
ขอไปต่อแล้วกันนะ
Don't push me.
ผมอยากไปต่อ ข้างล่างเออมามาเดี๋ยวเอามาเพื่อนเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพื่อนมา
Quad cannon. Yes, yes.
เออมาแลกกัน
Don't push me.
โอ้โอ มิกมิกมิกเอ้ยยังดี
Down to our level. Don't push me.
ยังดีที่รถสอยเรายังเยอะอยู่โอ้โห
A warrior has fallen.
No lack of courage.
แรปเตอร์ก็มีเหรอ
Now.
ลุยปุ๊บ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 อ่าตายพอดีถอยก่อน
Our will is strong. Very well.
ถอยก่อน แม่งมากันแล้วเนี่ย
A warrior has fallen.
ลุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออมารถอะไรก็มา
Courage.
รถอะไรก็มา แน่จริงก็มามาเข้ามาเลยยิงมันเลย
Infidel!
A warrior has fallen.
โอ้โห
I will do my best.
โอ้โห
I will do this.
ไอ้คนนี้ก็เยอะไปนะจ๊ะนายจ๋า
Very well. Fast as I can. Our will is strong.
โอ้ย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 นั่นไงโดนจน ได้
As you request.
รถเราเริ่มเหลือน้อยแล้วนะ
This is good. They
รถเริ่มเหลือน้อยแล้วนะเนี่ย
This
เอายิงช่วยยิงช่วยยิงหน่อย
As you request.
ถอยก่อนถอยก่อน
As you request.
อ่ะเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยที่บ้านเนี่ย เอา Marauder หรืออะไรดีวะเลือกไม่ถูกอ่ะ
I'm hungry.
อ่ะ Scud Storm
I will do what I must.
จัดไป
What do you want with me? If that is what you want.
อ่ะขอ black market เพิ่มอีก เนี่ยเมื่อกี้แม่งขึ้นเตือนมันมันมันเตือนเราแล้วเนี่ยว่า supply หมดแล้ว ขอเพิ่มหน่อย
I will do my best. Yes, I understand. Our will is strong.
มีอะไรอีกไหมโอเค Scorpion รอบ นี้เทพแล้ว
Light tank of the G L A.
มันจะเหลือกี่แต้มวะ สี่ป่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะน่าจะได้นะเอาเอามา Marauder มา Marauder ฟืบสองคัน เหลืออะไรอีกอะที่เหลือน้อย
Our will is strong.
กวอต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 จะหมดแล้วกวอต อ่าโอเค ข้างบนนี้หมดโอ้ใกล้แล้วใกล้หมดแล้วเหมือนกัน เราจะเริ่มเข้าสู่ความยากจนแล้วใช่ไหม เอาแล้วเว้ยเพื่อนเราโจมตีคืน โอ้โหก็มาได้แค่นี้
Assembled. It all works.
มันมาได้แค่นี้ อ่ะมารวมตัวกันหน่อย
What can I say? I'm a taker. You got something for me?
เนี่ยตังเราเริ่มขึ้นช้าแล้วเนี่ยเพราะ black market ผมมีแค่สาม สองที่เองเนี่ยเนี่ยกำลังจะสร้างลงที่สาม Scud Storm แม่ง
We are upgrading to armor-piercing bullets.
เหลือ คือมันเหลือกี่นาทีวะเนี่ย เพราะ
I'll puncture the next thing
เลข
puncture the next thing
ไอเนี่ย
Don't get on my bad side.
ไอตัวถ่ายวิดีโอแม่งบัง ผมเห็นแค่เหลือสามสิบวิอะแต่ข้างหน้าไม่รู้เลขอะไร ศูนย์แม่งเหมือนเหมือนเลขศูนย์ เออเลขศูนย์แหละใกล้ได้ยิงแล้ว <laughs> ผมขอจัดการไชน่าก่อนแล้วกันนะ ข้างบนเนี่ยหมันไส้เหลือเกิน
Light tank of the G L A. I will do this.
เก่งนัก ใช่ไหม
Our will is strong.
เก่งนัก ใช่ไหม
I will do this.
ต้องเคลียร์ป้อม Gatling ก่อน
It is good. Yes, I understand.
อย่างแรกเลย บังเกอร์ เพราะ
Light tank of the G L A.
บังเกอร์เมื่อกี้เหมือนเพื่อนมันเอา Dragon Tank มา
I will do my best.
เผา
Very well.
คนข้างในให้แล้วเนาะ
Our will is strong. I will do this.
เอาโอเคค่อยๆเลาะไปเลาะไป โอเคยิงได้ ตาย แกต้องตายปุ๊บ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  โอ้ป้อมนี่ก็ เอ
Well done, General.
อ
You have reached a higher rank.
นึกว่าจะไม่ พังแล้วเนี่ย
Tank of the G L A.
แข็งเหลือเกิน
Scorpion tank. As you request.
อะไรจ๊ะ ทำไมมันมีแต่ Dragon Tank มาเยอะมากเลยเนี่ย
Our will is strong.
เยอะมากเลยโอ้ Dragon Tank ทั้งนั้นเลยเนี่ย
Light tank of the G L A.
เฮ้ยคนคนเฮ้ยคนเฮ้ย
It's mine.
ยิงมันยิงมันเออ
What can I say?
Marauder Marauder มาเก็บอันนี้หน่อย เพิ่มความแรงนั่น แหละสองกระบอกเว้ย
Better be working. You got something for me?
ลึก
Just show
Scorpion tank.
เออแน่จริง ขึ้นมาแน่จริงขึ้นมา
Light tank of the G L A. As you request.
ขอเพิ่มอีกหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ ตังเริ่มไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ตังไม่ขึ้นแล้วเนี่ยเริ่มนิ่งเริ่มจอดแล้ว
Scorpion, ready to sting. No lack of courage.
อ่ะเรามีซ่อมฉุกเฉินเอามาซ่อมให้หน่อยปลิ้งเออยังดียัง ดี
Scorpion tank.
ลุย นั่นแหละ
Armor overload.
Marauder ไปเก็บกล่องหน่อยสิ
Better be working.
Scorpion, ready.
ไอ้พวก นี้ขึ้นไปคุ้มกันหน่อย
No lack of courage.
What can I say?
พลืบ นั่นแหละเป็น
I will do my best.
สองกระบอกแล้วเรียบร้อยอ่ะลุย
These people will not be mocked.
ปุ๊บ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 
It will be taken care of. Infidel! Fast as I can.
เดี๋ยวนะมันมีใครกวนประสาทเราไหม
Scorpion, ready to sting.
มองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวนะขอเปิดโลกก่อนนะ
What station you need, General?
อยู่ไหนกันฟืบ นี่เองไปเลยโปรยสารพิษใส่ มัน
Scorpion tank. They must die! Scorpion, ready to sting.
เออ เดมัสได้มันต้องตายพวกมันต้องตาย โอเคลุย
I will do my best. It is good.
จัดจรวดอัดใส่มัน นั่นแหละลุย
These people will not be mocked.
เข้าไปเลย ลุยเข้าไปเลยเอาให้ตาย
Light tank of the G L A.
ตรงนี้เป็นไงบ้าง
A warrior has fallen.
เออโอเคตายไปแล้ว โรยสารพิษลงไปแล้วเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำให้ ไอ้พวกนี้ออกมา หน่อยสิ
I will do my best.
เออมาช่วยป้องกันไว้ด้านหน้าหน่อยสกัสตอม อันนี้ของแถม เอาไปเลย
General, a Scud storm has been launched.
โอเคยิงฟืบฟืบฟืบขึ้นไป ขอให้โชคดีนะจ๊ะ
I'll get there.
Light tank of the G L A.
A warrior has fallen.
ลงไหมลงตูมตูมตูมไปแล้วเอาละเรียบร้อยอาหายไปให้หมด
I will do my best.
มิกมิกโอ้ตายมิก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 ยิงไม่โดนเลยวะ
Yes, I understand. Scorpion tank.
มันเอาไอ้ฐานเครื่องบินไปอยู่ไหนหมดวะ
No lack of courage. I will do my best.
เอาละตอน นี้ เราควบคุมสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย
Our will is strong.
ไม่ต้องไปยุ่งกับฝั่ง นั้นละ
Very well.
เราเดินหน้าต่อเลยมิก
Fast as I can.
มิกมาอีกแล้วมิก ยิงรัว ปืนกลใส่มันเออ
I will do this.
หมดแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วเนาะไม่น่ามีแล้วอ่ะอ่ะยิงเคลียร์บังเกอร์ให้หน่อยสิ buggy อ่ะ ผมอยากได้แบบจัดหนักอ่ะแบบเอาแบบสะใจอ่ะ
I'm just a peasant.
ขอ Scud Storm เพิ่มอีกสัก สักที่หนึ่ง
I will try to hurry.
เนอะ
Oh, okay, okay, I will work.
แล้วก็เดี๋ยวอยากได้ black market อีกสักที่หนึ่งแต่ก็คงไม่จำเป็นแล้วหรอมั้งผมดูจากสภาพแล้ว อ่ะไอพวกนี้มาเก็บตังค์เพิ่มหน่อยเออเนี่ยร้อยยี่สิบก็เอา
We are the just ones.
ลุย เคลียร์ป้อมได้ตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันมันวิ่งเข้ามาใกล้จังวะ หรือว่ามันเป็นเพราะไอ้นี่ เนินขึ้นเนิน
I will do my best.
มันขึ้นเนินอ่ะมันก็เลยไอ้นี่ไง มันก็เลยแบบยิงไม่โดนมันมองไม่เห็น เอายิงนั่นแหละยิงเข้าไป แป๊บเดียวตังค์เราก็ได้แล้วเนี่ย
Do not hurt me.
อ่ะขอ black market อีกสักจุดหนึ่งเนาะ ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยได้อัปเกรดอะไรเลยวะ อ้าวไชน่าเดี้ยงมองเท่งไปแล้วเรียบร้อย
Our will is strong.
ดูสิใครจะกล้าหืออุ้ย อุ้ยโอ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 ้ย ระวังระวังระวัง buggy ยิงยิงยิงข้ามฝั่งมา เคลียร์บังเกอร์ให้หน่อย เสร็จยังทัพนี้เอามาช่วยกันหน่อย ตามมา ตามข้าพเจ้ามา อุ้ยเดี๋ยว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 ไอตัวนี้เปราะบางเกินไป
Tank of the G L A.
อย่าพึ่ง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 ฆ่า เออยิงจรวดใส่มัน
As you request.
อ้าวมาทำอะไรจ๊ะโอ้ชนได้ด้วยเหรอ ไม่อยากจะรู้เนี่ยหรือว่ามันบังเอิญแบบยิงแล้วโดน โดนมันจนตายพอดี
Let's go.
ก็
Scorpion tank.
อาจจะเป็นเช่นนั้นก็เป็นได้ Scud Launcher อยากได้แบบเยอะๆแบบ
Tank of the G L A.
ถ่ายภาพแคปออกมาไว้ดูดูงามๆหน่อย
Alright, let's go. Our will
โอ้โห โอ้ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วถอยก่อนตาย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  โอ้ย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 ป้อมป้อมยิงป้อมยิง อ่ะไหนๆก็มาแล้วยิงแม่งก่อนเลยเออ buggy ค่อย เลาะเลาะมาริมๆหน่อย เอาไฟดับนี่มา ยิงปุ๊บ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 โอ้โหแม่งยิงแบบสะใจมากอะ
Finished with the
I will do my best.
แม่งยิงได้ยิงได้สะใจพี่มากเลยน้องเอ้ย สุดยอดเอารั่ว โอ้โหแม่งทีเดียวแม่งก็เกือบตายแล้วเอาช่วยกันยิง จะได้ตายเร็วๆเออโอเคไอ้คนนี้ขยับเข้ามาเคลียร์คนให้หน่อย Scud Launcher อันอันนี้คือซื้อแบบเกรียนๆแล้วนะก็คือแบบ ตังมีไม่มีไม่รู้อะใช้จะได้ใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนี่ย ซื้อไปงั้นเอามันอย่างเดียวตอนนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เอามันอย่างเดียวเลยปึ๊บ โอเคยิงเข้าไป ขยับหลบไปหน่อยนะมันมีบังเกอร์อยู่เสี่ยงเกินไป อ่ะมายิงตรงนี้ก่อน
Do my best. It is
โอ้มันเอาคนใส่บังเกอร์ไว้หมดเลยว่ะ ยังเหลือทัพนี้ยังยังสบายดีอยู่ใช่ไหม อะไรอะไรมีปัญหาอะไร มายิงแป๊กๆอะไรเออ
Shall I push the button?
เอาไงดี
I push the button.
ทำอะไรไม่ได้อุ้ย จะยิงกันบอกกันหน่อยสิว่าจะยิงตรงนี้อ่ะ เสียวตายเพราะเพื่อนนี่แหละ แบบเผื่อวิ่งเข้าไปปุ๊บแม่งกระสุนผลแม่งร่วงเอ้ยเอาเวรละตายแล้วตายแล้วตายไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฉียดฉิว รอดมาได้ไงวะ
Scorpion tank. I will do this.
อ้าวทัพนี้เป็นทัพเคลียร์คน โดยเฉพาะเลย อ้าวสร้างค้างไว้เหรอ รถไถหายไปไหนล่ะ ตายไปแล้วใช่ไหม เอาลุยลัวใส่มัน ปุ๊บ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 เหลือเหลือสุดท้ายแล้วเหลือเหลือเหลือจะได้ตาย เอายังอีกเหรอ เหลือเหลือ
Light tank of the G L A.
เหลือตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ข้างล่างนี่เองโอเคถอยมา มาวิ่งตรงมาเลย
I will do my best.
Scud launcher poised to strike.
เบอร์ สาม
Getting in range.
เคลื่อนพ้นมา
Positioning for launch cycle.
อ่ะมีอะไรอัปเกรดแม่งให้หมดแล้วตอนนี้ อยากลองซื้อม็อบดูอะ ไม่ได้ใช้หรอกซื้อมางั้นไว้งั้นอะ โอ้ยเราเหลือตรงนี้เนี่ยผมลืม เอาตรงนี้มาสมทบเลยว่ะ ลืมไปเลยอ่ะ
Scorpion.
เอายิงปล่อยไว้ทำไมปล่อยไว้ทำไม เฮ้ย
Their tragedy will
เดี๋ยวนะ
I will do
come.
สีแดงอยู่ตรงนั้นอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
my best. No lack of courage. It is good.
ไอผมก็ตกใจเอ้ยมันไม่น่าจะมีอะไรเหลือแล้วนะ อ่าเรียบร้อยเหลือสีเขียวสีเดียวแล้วเนาะรอบนี้
Upgrade is here.
มาขยับขึ้นมา
I will do this.
จะขึ้นตรงไหนดีวะ
As you request.
ขึ้นตรงไหนแม่งก็ดูดูไม่ปลอดภัยสักที่หนึ่งอะ
Something for the masses.
เอาละเคลื่อนพลมาแล้วเรียบร้อย แม่งหัวเราะได้เกรียนมากอะ
Without delay.
อัปเกรดเสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ เพิ่มความแรงสาร พิษ
Something for the masses.
แต่ต้องต้องเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ใช่ไหม
Getting in range.
อ่ะค่อยๆขยับเข้ามา
Scud launcher poised to strike.
ขยับเข้ามา ได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมเอายิงขึ้นไป บึ้ม เอาลงไปให้หมดบุ้มบุ้มบุ้มโอ
Scud launcher poised to strike.
้ย อานุภาพรุนแรงกว่าที่คิดว่า เฮ้ย
To the heavens!
เอายิงข้ามเขาขึ้นมา เอาลอยลงมาบุ้ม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 โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะ เอาลงไป ตูม
General, a Scud storm has been launched.
เอาไปอีกตูม
Look at my beautiful weapon.
ตรงนี้แถมอีกตูม
How glorious.
ยิงฟึบ ลอยลงมาบึ้มหายไปแล้วเรียบร้อย แม่งเล่นสยับเลยรอบนี้ จบง่ายมากอะรอบเนี้ยจบง่ายมากเลยอะ บึ้มบึ้มโอ้โหเคลียร์
We are victorious.
จบเร็วมากเลยอะถึงถึงยี่สิบนาทีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คือ ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมยังแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ มัน มันจบอย่างรวดเร็วมากก็คือมันมันบุกง่ายมากเลย คือเข้าปุ๊บ บุกได้เลย แทบไม่ต้องหนี แทบไม่ต้องอะไรเลย มันแลดูง่ายไปหมดเลย เนาะ จบง่ายไปไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเลือกรอไว้ก่อนเลยนะครับผม ไม่ใช่ GLA สิ China สิ เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับ ในคลิปที่ สิบสอง เนาะ China โอเค ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในเกม Command and Conquer Generals เป็นคลิปสุดท้ายในโหมด Skirmish นะครับผม คลิปที่ สิบสอง จะเล่น China ในแมปนี้ โอเคเนาะ โอเค ก็สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย